จังหวัดน่านเป็นหนึ่งใน 20 จังหวัดนำร่องการขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่ได้มีการ kick off เปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 ที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดในพื้นที่เมืองท่องเที่ยวจังหวัดน่านก็ได้มีการปรับปรุงพัฒนาทางด้านอารยสถาปัตย์หรือการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายให้ได้รับความสะดวกและปลอดภัยในการเข้าถึงสถานที่และบริการต่างๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวได้อย่างต่อเนื่องรวมถึงร้านขายของฝากพื้นบ้านพื้นเมืองก็มีการออกแบบให้เป็นอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยและร่วมกันส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
ก็ตั้งแต่เริ่มต้นร้านเลยก็พยายามที่จะแบบนำอารยสถาปัตย์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนทุกเพศทุกวัยแล้วก็เหมือนกับว่ามีผู้สูงอายุในบ้านเองด้วยที่จำเป็นจะต้องใช้ในส่วนนี้ก็เลยเป็นที่มาของการนำอารยสถาปัตย์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทางร้านครับ จริงๆอารยสถาปัตย์นี่เป็นไม่เป็นความสำคัญที่แบบอำนวยความสะดวกให้กับคนทุกเพศทุกวัยจริงๆอะนะครับคนที่ใช้ประโยชน์ก็ไม่ได้มีแค่แบบคนวัยใดวัยหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วคนทุกวัยก็จะได้ประโยชน์จากส่วนนี้ถ้านำส่วนนี้มาเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนทุกเพศทุกวัยได้ดียิ่งขึ้นครับ
นี่แหละครับหนึ่งใน 20 จังหวัดต้นแบบการรวมพลังขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่จังหวัดน่านครับ
จังหวัดน่าน เมืองอารยสถาปัตย์ เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล เย้